มื้อนี้เอาบุญหนัก กำแพง เวลาฝนตกมามันน้ำเซาะ น้ำสอดใต้กำแพง ก็เลยเอาท่อมาใส่ใต้นี่
ใส่ลูกบาทเด้อ
เฮ็ดทางน้ำบุยขึ้นมา
ใส่ลูกบาทนะจ๊ะ
จากข้างใน เฮ็ดเปิดแต่ข้างละ ข้างใต้ เดี๋ยวหูน้ำมันสิน้อย สวัสดีครับดูสวัสดีครับดู พระธรรมพระธรรมมันฮ้อนเด้อก็ได้ แก้เสียใส่เลย
มันร่นก็มีหรอวะถ้าผมมันสูงอยู่ถ้า
ฮะ
มันผมว่าร่นแต่ทั่วนี่มันนี่ละถ้าผมมันสูงเนี่ย
มันมันมันบ่สนดอกทางเทิง
แม่น
มันสิมาโผล่ทางนี่แหละหม้องเฮานี่แหละ
โอ้ของมันต่ำเนี่ย
มาใส่คุณแม่ โอ้
นี่ก็จะมันคงอยู่เห็นเขาบอกโก้เฮ็ดอยู่นี่เทใส่
นี่ทางกำแพงในวัดตอนนี้ในวัดนี่ เวลาน้ำมาฝนตกมาเนี่ยมัน น้ำสิฮอดพุ่นละแอวคันกำแพงพุ่นละ มันออกบ่ทันบัดนี้ ก็เลยเฮ็ดท่อพักน้ำหม้องนี้ เอาท่อมา แล้วก็ขุดใต้กำแพงคานข้างใต้พุ่นแล้วก็ ผ่าท่ออีกส่วนหนึ่ง นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อน้ำเนาะ
ผ่าท่อเดี๋ยวมัน เห็นน้ำไหลลงนี่เลย ไหลจนออกทางพุ่นเลย นี่ฟังทางพุ่น ฟังกำแพงทางพุ่น อันนี้ตอนเฮ็ดกำแพงเฮ็ดไว้ก็คือมัน ท่อส่ำนี้มันน้ำมันไหลบ่ทันบัดนี้
ฮะ ผมจะใช้ล่ะ
เอาเอาเทออกซะพอเทกะละมังออกเทอันนั้นไหม นั่นล่ะเอาคู่คู่ตักออกคู่ตักน้ำออก
เอาใส่คู่แล้วเนี่ย
โว้ยมันบ่พอ
ลำบากเนาะ
คู่ตักน้ำออก
ที่ไปใช้ละน้ำ
โอ้ยก็ใช้มันบ่บ่ฮอดพี่ดอกบ่ฮอดพี่ดอก เดี๋ยว อึ๊บ หือ
มาหาใส่นะ
อาทิตย์ยกกะละมังแตกขึ้นไหม เฮ็ดแห้งมันก็ได้แตก อืมเอาเพื่อแม่สางน้ำ เราว่ากันปูนเหลือ ปืดหม่องใส่เด้อว่าซั่น <laughs> อืม ฝนตกมื้อแลงได้แม่เนาะ สิได้เบิ่งน้ำไหลเข้ารูน่ะ
โอ้โห
<laughs> วัง
กระลำเงี้ยเลย
วังเดือนหนึ่งนี่สิตกบ่บุว่าติ
ขัดตกเงาเลย
พูดแล้วพูดบั้งไฟแล้วพูดแล้วแต่เก่าอะ
อ๋อบ้านที่เลี้ยงบ้านก็บ่ทันได้เลี้ยงอยู่
ยัง ต้องท่าเลี้ยงบ้านก่อนติแนวจั่งซี้
ว่า โอ้ยแต่สมัยเขาก็เลี้ยงบ้านมาเด้
อื
ไอ้หน้าสมัยไถกล้วยนี่นี่
ม เอิ้นบุญอิหยังเหรอ
สงปูจะอยู่สงปูวันเมี่ยง กำปูดำ
อืม
กำ นี่มันเราไปตามประเทศนี่ไปไหนดอก
โอ้ยมันก็ หาลางเที่ยก็
อายุมันหลาย
ผู้ดูแลน้ำ
อายุเนาะ
ลืมเบิ่งเนาะ ลืมเบิ่งประชาชนแหม บัดนี้ซุมซุมขออั่น ว่าฝนจะตกก็ขอหลายบัดนี้ เทวดาจะสิเอาใจผู้ใดนะ <laughs> ซุมขายของตลาดนัดก็จุดธูปบ่ให้ตกเนาะ คันตกมานี่สิบ่มีค่างวดรถเด้เพราะว่า
โอ้ตรงกับผู้อยู่แท้เด้อ เพราะว่า
บัดนี้ซุมจัดงานนั่นจัดงานนี่มันก็ขอไว้อีกโอ้ย
บางเที่ยก็คือคือเด้แม่นอยู่เด้
เออ
แม่นอยู่
เขาเจ้าเว้าว่าติ
เอาหมดแม่นอยู่
มันยุคใหม่ไหมยุคใหม่เนาะมันบ่ คนตัดไม้ทำลายป่า นี่เปิดแล้วน้ำพอ
เพิ่นเนี่ยยังโอ้ยคนจะมายุ่ง
โอ้ยพระอาจารย์เปิดใส่จนว่า คักแล้ว
คนจะมายุ่งขึ้น
ก็เดี๋ยวต้นไม้มาใส่อยู่
มายุ่งขึ้นเนาะ คุณมาคุณขี้งัวมาใส่
ขี้งัวก็ได้ขี้นกอันพิราบก็ได้
งาน
ขี้นกพิราบมันอันอ่อนๆมันบ่เข้มแห้ง
คุณหนึ่งยังอยู่เต้น
โอ้ยอันนี้คักนี่ เนี่ยฝุ่นตัวนี้
ที่ได้อีกทุ่มนึง
โอ้ยคือยังใช้น้ำหน่อยเถอะ
ไอ้เดี๋ยวห้องปวดไป ไหนพี่
เงียบจิ๊บวัดก็ได้คันบ่มีงาน ปานวัด ในดงในป่าพุ่นล่ะ มีงานหยังมันหยังแหน่ ปล่อยถิ่มเลยพ่อส้นเดี๋ยวพระอาจารย์สิปิดดอก
เอาไปอยู่เลย
อืม ต้นไม้ต้นบักม่วง คันรักษาไว้ก็ สามปีจะได้ได้กินหมาก
ต้นนึงก็ว่าใช้อยู่
อืม
ต้นนี้ต้องหัก
ต้นต้นหนึ่ง ยังอยู่น่ะ เมื่อคันที่ดูแลดีๆนี่ก็คราวเดียวได้รดน้ำทุกมื้อน่ะ
นี่ยังยังก็ปลูกปุ๋ยว่าอะไรปลูกไหม
ปุ๋ยว่าติ
ครับ
ปุ๋ยหยังบัดนี้
ที่หกแปดแปดก็โลนึงนี่เว้ย
เอามันบ่เข้มบ่
ปุ๋ยใช้เขาใช้ ที่พักนี่แหละ
จังว่าใส่โลหนึ่งเลยมันสิบ่ตายบ่
ซื้อมาโลนึง
โอ้
ใช้น้อยๆโอ้ยใจแล้ว
ว่ามันใส่เทื่อเดียว <laughs> ที่
ใช้แค่กำ
โอ้ก็วางซั่นแหน่
โอ้ใช้เบิดก่อน มาค่าต้นเท่าแล้ว ตายเลยเนี่ย โอ้ยมันใช้อย่าง เที่ยนี่ นี่แล้วง้อง้อก็เดี๋ยวมันตัดออกง่าย
อืม สิบหกแปดแปดว่าติ
แต่แต่ก็ได้เรื่อยๆก็ได้
ใส่อันอาทิตย์หนึ่งเท่าใด
ฮะ
ใส่
ใช้ที่เดียวเลยแล้ว ฮะ
เอาเหล็ก หมายความว่าอันอาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อละ อาทิตย์ละเที่ยงสิบ่
บ่ใช้ที่เดียวเลย
อันเราเอาใส่มือให้เราน่ะ
ครับ ใช้ที่เดียวกันที่พ่อนั่นได้อีกคนแล้ว
โอ้เป็นเดือนสองเดือนบ่ติ
ดูนั่นอยู่
โอ้
แต่ว่ายังขาดน้ำ หมดเลยเลยเอาพ่อตัดตรงนี้นี่ต้องเขียนนี่ ต้องกินพุ่น
บ่ต้องเอาตามในหูมันออกมาดอกให้ให้น้ำมันออกมากว้างๆโลด เพียงแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดขอบตรงนี้ไหมเฮ็ดขอบตรงนี้มัน บ่ให้มันพังลงไปซื่อขอบมัน เนี่ย เอาเขามาอีกก็ได้ตัวนี้ เออเนี่ยขอบตรงนั้น เออ อืม
ทางเดียวเนาะสิ
แม่น ซำนี้แหละ นี่ก็อยู่เลย ขอให้ปูนมันเปื้อนๆเออทั้งนั้นน่ะ สมันได้นั่นน่ะ นั่นถอดถอดเหล็กไว้ใส่ ตอกเปียกตรงนั้นเลยน่ะ อืม
แต่ไม่ยามมีตัว
หนาเติบได้เหมือนว่าน่ะ นั่นละ น้ำมันบุยขึ้นมา อย่ามันพังลงเส้นหนทางเขาเจ้า นั่นละ เอาพอนั้นซ้ำนั้นพอดีเลย บ่ต้องเอาขึ้นมาสูงกว่านี้ บัดนี้สมมติว่างบประมาณอบตเขาเจ้ามาเขาเจ้าสิมาขุดคลองนี่เด้อบัดนี้ บ่บ่บ่ต้องเอาสูงปานนั้น เอาซ้ำนั้นล่ะเอาซ้ำแผ่นแรกนั่นล่ะ เออนั่นมันก็ได้
เท่เพิ่มเพิ่มเลยด้วย
เออ คันเอาสูงหลายมัน เบิ่งบ่งาม งบอบตเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็มาขุดคลองน้ำหม้องนี้
งามได้เลยจ้ะ
แหม่ คันบ่ปีหน้าก็ปีฮื้อกันบ่ปีฮื้อก็ปีตึงไปเรื่อยๆนะ <laughs> นั่นล่ะเอาปูนใส่ข้างนอกก็แม่น บ่ต้องเอายาวปานนั้น นี่ส่ำนี้ อืมนี่ก็อยู่แล้วนี่ โอ้ ตีหลังมันลง อืม เอาทางนั้นลงเอาทางนี้ลงดู เออ นั่นละมาตรฐานโลกเลยบัดนี้ นี่
บ่ฉาบเลยถึง
เออเราบ่ต้องฉาบเด้เราเอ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 าเจียงตัวนี้แหละ เปื่อยๆขึ้นมาก็
เดี๋ยวเขามาถอดเหล็กออก
โอเค ครับ พอให้อยู่ใต้อั่นฝ้ามันนั่น ตั้งใต้นี่ มันนั่นใส่ปูนเนี่ยมันมันเบิดบ่ให้น้ำมันเข้าไป เจาะเข้าในพุ่นนะ
นี่มันแข็งกันจังไหน
แม่นคันคันเฮา คันน้ำมันเจาะเข้าไปข้างในเนี่ยมัน สิเฮ็ดให้กำแพงพัง โอ้ย ดึงบ่ออกตีลงมันจำเลยติ เอาโอ้ย
เอา มายังวะ ให้งานใส่ตาแล้วเด้อ
อืม
เทลงเลย
เก่งเลย
เทลงมาสิแบบ ไม่ไป
โอ้ย ยังเยอะแยะ
เทลงเลยนี่เรื่องนี้
ตักลงเนี่ย
เออเดี๋ยวเขาจะติดตัดลงดอก
ทำลงเนี่ย
เออเอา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 จกในขวดน้ำเหล้าหน่อย
เบิ่งที่เขียงเขียงวัด
เกียงกิน เกียงปันฮ้อนเนาะ
ผมอยู่ตัวกันค่อยมาแต่งอีก
เอาบ่แล้วมันนี่ติ
เอาเลี้ยวมาดิแล้ว
โอ้ย
มันหมาดก้นไหม
เอาแล้วนี่ครับ
เห็นหมาดก้น
โอ้โหเนี่ย
เว้ย
โอ้ยงานหน่อยๆแล้วจะสิว่าเอา
บ่บ่บ่ดิ
ถ้าฝนตกมาบ่แรงนะ
บ่แม่นมันหมาดก้นมันปั่นบ่ได้
ท่านฝนฟ้าตกมา
โอ้ยมันปั่นปูนบ่ได้
มันหยุด
มันหยวด
ตักกันมากหน่อย ตักบ่ มือหันเลย จังค่อยตักก็ได้ โอ้ เกือบงาม